สวัสดีค่ะมาพบกับเพจ ฟอร์ด แมวเหมียวอีกแล้วนะคะ แล้วก็รถที่อยู่ด้านข้างนี้นะคะ เป็นรุ่น DBL XLT เกียร์ธรรมดาค่ะ คันนี้นะคะราคาจะอยู่ที่ 889,000 บาทนะคะ แต่งแบบเท่ๆ clean ๆเลยนะคะ แล้วก็ออกมาสไตล์บึกบึนมากเลยนะคะ เดี๋ยวแต่งอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมกันทีละจุดเลยนะคะ เริ่มจากทางด้านหน้าเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นกระจังหน้ารุ่น Raptor V6 นะคะ ก็คือจะเป็นสีดำด้านแบบนี้มาพร้อมกับไฟ 3 จุดข้างบนแบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้สามารถเลือกสีได้ด้วยนะคะ ว่าอยากได้เป็นสีอะไรนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะในส่วนของไฟหน้าค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นไฟหน้า C-Cam นะคะ ก็คือจะเป็นไฟ LED เส้นแบบตัว C ชัดๆแบบนี้พร้อมกับติดตั้งครอบไฟนะคะ มีตัวหนังสือ Ranger ให้ด้วยตรงนี้ เรียกได้ว่าครอบไปเลยนะคะ ก็คือเพิ่มความคมชัดให้กับดวงไฟนั่นเองค่ะ ถัดมาด้านล่างนะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟตัดหมอกนั่นเองค่ะ ตัวนี้จะเป็นครอบโครเมียมให้ด้วยนะคะ ในรุ่น XLT เนี่ยจะครอบไฟตัดหมอกโครเมียมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันบ้างนะคะ ว่าตัวด้านข้างเนี่ยแต่งอะไรกันบ้างนะคะ เริ่มจากตรงนี้เลยก็คือซุ้มล้อนะคะ ขนาด 6 นิ้วค่ะ มีหมุดให้ด้วยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ ยกความสูงของตัวรถขึ้นอยู่ที่ 2 นิ้วนั่นเองค่ะ ในส่วนของล้อแม็กนะคะ ใหญ่มากๆนะคะ ตัวนี้เป็นแม็กขอบ 20 นั่นเองค่ะ ออฟเซ็ตลบ 44 เลยนะคะ ใส่ยางมอเตอร์เลนนะคะ คือยาง MT ดอกลายชัดๆ แบบนี้นะคะ ตัวปีกนกนะคะ ในรุ่นของ Next Generation นะคะ จะให้ปีกนกที่ใหญ่กว่าเดิม แล้วก็ใหญ่ที่สุดในบรรดารถกระบะด้วยนะคะ ก็ ออฟเซ็ตลึกเท่าไหร่นะคะ ตัวล้อเนี่ยก็จะยื่นออกมาประมาณนี้นะคะ ประมาณ 3-4 นิ้วนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าไม่ติดซุ้มล้อนะ มันจะยื่นมากกว่านี้นะคะ กรณีที่เราใส่ออฟเซ็ตลบๆแบบนี้นะคะ เราต้องใส่ซุ้มล้อนะคะ เพื่อความสวยงามนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นDBL XLT เครื่อง 2,000 นะคะ 170 แรงม้าค่ะ 500 แรงบิดนั่นเองนะคะ ถัดมาค่ะ ตัวนี้เป็นบันไดข้างนะคะ เป็นรุ่นของ Hamer นะคะ ก็คืออัปเกรดใหม่เป็นบันไดข้างแบบนี้เลยนะคะ ติดตั้งเรียบร้อย ตรงนี้นะคะ เบ้ารองมือเปิดคิ้วกันสาดนะคะราวหลังคาติดตั้งเพิ่มเติมให้แล้วนะคะ พร้อมส่งมอบคันนี้นะคะ เป็นรถของพี่นัทค่ะ FC จากปทุมธานีเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างว่ารุ่น XLT เนี่ยเกียร์ธรรมดาภายในหน้าตาเป็นยังไงนะคะ โอเค เปิดเลย เริ่มจากแผงประตูนะคะ ก็คือจะเป็นสีดำเดินด้ายสีเทาแบบนี้ ตรงนี้จะเป็นที่เปิดจากทางด้านในนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นควบคุมกระจกมองข้างค่ะ ด้านบนค่ะเป็น central lock นะคะ ถัดมานะคะจะเป็นตัวควบคุมระบบไฟนะคะ สามารถปรับได้ถึง 4 ระดับเลยค่ะ แล้วก็ด้านบนค่ะจะเป็นช่องแอร์รังผึ้งนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น push start นะคะ ไม่ว่ารถจะเป็นเกียร์อะไรนะคะ เราให้ push start มาเกียร์ธรรมดาก็ push start ได้นะคะ แล้วก็ถัดมาค่ะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า 100% เลยนะคะ สามารถควบคุมเสียงแล้วก็ควบคุมความเร็วล็อกความเร็วได้จากพวงมาลัยเลย พวงมาลัยนี่หมุนง่ายมากเลยนะคะ แค่ใช้ปลายนิ้วสัมผัสก็สามารถทำได้เลยนะคะ แล้วก็ด้านหน้าจอตรงนี้นะคะ จะเป็น 3 มิติรูปรถแบบนี้สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ถัดไปค่ะจะเป็นจอกลางนะคะ ขนาด 12 10 นิ้วเนาะ ขอแก้ไขนะคะ รุ่นนี้เป็น 10 นิ้วนั่นเองค่ะ แล้วก็ถัดมาด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นจุดวางนะคะ wireless charger ค่ะ สามารถวางโทรศัพท์ไปได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะชาร์จแบตให้อัตโนมัติเลยนะคะ แล้วก็ถัดมาค่ะ เป็นเกียร์นะคะ เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ 6 speed เลยนะคะ แล้วก็ถัดมาตัวนี้รุ่น XLT เนี่ยเป็นเบาะผ้านะคะ ก็คือจะเดินด้ายสีเทาแบบนี้ ใช้ผ้าเกรดพรีเมียมนะคะ นุ่มน่าสัมผัสแน่นอนค่ะ ไม่ระคายเคืองกับผิวอย่างแน่นอนเลยนะคะ โอเค เป็นยังไงกันบ้างคะในส่วนของภายในรถนะคะ เดี๋ยวเราไปดูทางด้านหลังรถเลยว่ามีอะไรติดตั้งเพิ่มเติมหรือเปล่านะคะ ตัวนี้นะคะก็คือจะเป็นจุดขึ้นนะคะจากทางด้านข้างรองรับน้ำหนักได้ถึง 100 กิโลเลยนะคะ กรณีที่เราอยากขึ้นรถจากทางด้านข้าง ไม่ต้องเหยียบล้ออีกต่อไปแล้วนะคะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ก็ติดตั้งครอบไฟท้ายให้เรียบร้อยนะคะ ก็คือครอบไฟท้ายข้อดีของเขาเนี่ยมันจะเพิ่มความคมชัดให้กับดวงไฟนั่นเองค่ะ รุ่น XLT นะคะ ก็จะมีโลโก้แบบนี้เลย ในส่วนของโลโก้ Ford อยู่ตรงกลางนะคะ มาพร้อมกับกล้องมองหลังนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะก็มีคำว่า Ranger นะคะ อยู่ที่ท้ายกระบะสแตมป์ไปแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าบางท่านนะคะ อยากติดเป็นสติกเกอร์ หรือว่าอยากติดเป็นอะคริลิกนะคะ ก็สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ตัวนี้รุ่น XLT นะคะ เดี๋ยวเราพาชมตัวรถ 1 รอบนะคะ ขอย้ำอีก 1 รอบค่ะ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 889,000 บาทนะคะ มีโปรดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 49,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนได้นานสูงสุดถึง 7 ปีเลยค่ะ แล้วก็ของแถมนะคะ แบบจัดเต็มค่ะ มีให้เลือกนะคะ ได้รับไปเลย 25 รายการนะคะ แล้วแต่ว่าลูกค้าเนี่ยอยากปรับเปลี่ยน เราจะมาแต่งรถแบบไหนก็ได้นะคะ แบบที่ลูกค้าต้องการค่ะ อยากได้รถเฟี้ยวๆนะคะ ทักหาแมวเหมียวได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ขอฝากโปรโมชั่นอีกหนึ่งรอบนะคะ DBL XLT ค่ะ มีรถพร้อมส่งมอบนะคะ ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 49,000 บาทเท่านั้นนะคะ ในรุ่นของเกียร์ธรรมดาค่ะ แต่ถ้าเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ดาวอยู่ที่ 59,000 บาทนะคะ ถ้าใครสนใจสามารถติดต่อแมวเหมียวในทางช่องทาง inbox ได้เลยนะคะ หรือว่าโทรมา 061 469 5461 ค่ะ 061 469 5461 ค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับทุกท่านที่เข้ามาชมรับฟังคลิปนี้จนจบคลิปนะคะ เดี๋ยวแม่เหมียวนะคะ จะมาทำคลิปให้พี่ๆดูเรื่อยๆเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่เหมียวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย